สวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งแล้วกับ Aczit TV ประจำสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ที่แล้วใครได้ลองเอาวิธีที่ผมแนะนำไปใช้กับการเจรจาโรงงานบ้าง ถ้าได้ผลแล้วมาแจ้งกันด้วยนะครับ สัปดาห์นี้ไม่ใช่เรื่องที่ควรตื่นตระหนก หรือว่าควรที่จะตกใจอะไรมากมายครับ แต่บางท่านเวลาคลิกเข้ามาอ่านตามหัวข้อคลิปนี้แล้ว ก็อยากจะรู้ว่าเหตุผลอะไรวะทำไมช่วงเดือนนี้สำหรับคนที่ค้าขายบน Amazon อยู่แล้วนะ ยอดขายตกช่วงเดือนนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ พฤษภากับมิถุนาในทุกๆปี ตามที่ผมเก็บประวัติในการ consult กับลูกค้าแทบทุกหมวดหมู่นะฮะ เป็นเวลา 7 ปีที่ผมเปิดรับ consult มาทั้งหมด 7 ปีเนี่ย เดือนพฤษภากับเดือนมิถุนาคือช่วงที่ยอดขายแย่ทั้งหมดในทุกๆ category ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน มันเป็นอย่างนี้หน้าที่ของที่ปรึกษาครับ ก็ต้องหาคำตอบแม้กระทั่งสินค้าของตัวผมเอง ในช่วง 2 เดือนนี้ก็ตกเช่นเดียวกันนะครับ ผมเคยพูดไปเมื่อปีก่อน ในเรื่องของวงจรสินค้าไหนใครที่ติดตาม Aczit มาเกินปีแล้วบ้าง แล้วเคยได้ยินคำนี้แล้วบ้าง ลองคอมเมนต์มาหน่อย ในวงจรสินค้า 1 ปีตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนธันวาเนี่ย โดยปกติแล้วเราก็จะรู้สถิติถูกต้องไหมฮะ ว่าเดือนมกรามียอดขายเท่าไหร่ เดือนกุมภามียอดขายเท่าไหร่ เหตุผลที่จะต้องทำเพื่อที่จะได้รู้ว่าในปีต่อๆไป เราจะได้ plan ถูกว่าในแต่ละเดือนเราจะเติมสต็อกเป็นจำนวนเท่าไหร่ และจะต้องเติมสต็อกให้ทันในเดือนไหน ซึ่ง 7 ปีที่ผ่านมา ผมรวมลูกค้ามาหลายๆ category เป็นผลตรงกันทุกหมวดหมู่เลยครับ เดือนพฤษภากับเดือนมิถุนาเป็นช่วงที่ยอดขายตกที่สุดในวงจรสินค้า ผมก็เลยลองไปหาเหตุผลให้ทุกๆท่านได้มาฟังกันในวันนี้เนี่ยแหละ ระบบการเรียนของลูกๆของคนในอเมริกานะฮะเขาจะเริ่มเปิดเทอมในเดือนสิงหา ฉะนั้นในเดือนพฤษภา มิถุนากรกฎาอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นช่วงที่พ่อแม่ผู้ปกครองเก็บเงิน เก็บค่าใช้จ่าย เอาไว้เป็นค่าเทอมหรือค่าการศึกษาให้ตัวลูกเอง พูดง่ายๆก็คือตอนนี้ไม่ได้เอาเงินที่ตัวเองมีไปใช้กับตัวเองละ แต่จะเอาไปใช้กับครอบครัวเพื่อใช้ในการซื้อของนั่นนี่รองเท้าใหม่เสื้อผ้าใหม่ อย่าลืมนะครับว่าต่างประเทศเขาเองใช้ชุดไปรเวทไปเรียนได้ ไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนเหมือนบ้านเราที่อาจจะมีราคาย่อมเยาวกว่า คนพวกนั้นเขาก็จะเก็บตังค์ซื้ออุปกรณ์การเรียนให้ตัวลูกเองนะครับ ประกอบกับช่วงกลางปีเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบว่าเหมือนจะเป็นช่วงที่ จะต้องกลับมาทำงานกันอย่างจริงจังอีกรอบครับเพราะมันเริ่มไตรมาสที่ 2 แล้วลองสังเกตกันดูนะสำหรับคนที่ยอดขายดีในช่วง 2 เดือนนี้ก็ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกทางแก้ว่าวิธีจะแก้ให้ 2 เดือนนี้กลับมามียอดขายโดยปกติครับมันจะต้องทำยังไงบางหมวดหมู่ก็ใช้ได้แต่บางหมวดหมู่ก็ใช้ไม่ได้นะครับอันนี้แจ้งล่วงหน้าก่อนเลยนะแต่ไอ้2เดือนเนี่ยเท่าที่ผมทำสถิติเก็บข้อมูลใน Excel ของทุกๆหมวดหมู่เลยนะครับจะตกในช่วง 2 เดือนนี้ทั้งหมดนี่คือเหตุผลคร่าวๆครับคือเราไม่ต้องไปหาเหตุผลอะไรมากว่าทำไมมันถึงตกนะครับและเราก็จะทู่ซีที่จะยอมรับทำใจอะไรกับมันซึ่งเรื่องพวกนี้ไม่ต้องไปหัวเสียกับมันมันแก้ไขได้ทั้งหมดอย่าไปวอรี่อะไรขนาดนั้นวิธีการแก้ไขสมมุติว่าสินค้าในร้านของคุณมีทั้งหมด 3 SKU แล้วกันเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทอาหารคุณรู้ละว่าในตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนธันวาเดือนไหนที่คุณขายได้ดีที่สุด 2 เดือนไหนที่คุณขายได้แย่ที่สุดถ้าสมมติหวยมันออกที่พฤษภากับมิถุนาตรงกับข้อมูลที่ผมเก็บมาในหลายๆ Account แบบนี้ให้คุณทำแบบนี้ครับพยายามหาสินค้าที่มันใกล้เคียงกับสินค้าที่ตัวเองมีอยู่ในร้านถ้าสมมติคุณขายอาหารไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปขายรองเท้านักเรียนในช่วงเดือนนั้นพอจะนึกออกไหมคุณขายอะไรอยู่แล้วให้ขยาย SKU กับสินค้าตัวนั้นๆไปอาจจะเป็นสินค้าประเภทข้างเคียงที่ไม่ใช่เมนหลักแบบตัวหลักที่คุณขายคืออยากจะบอกว่าในวงจรสินค้าปีหนึ่งนะครับคุณจะให้มันขายดีทุกเดือนมันเป็นไปไม่ได้นะครับทุกๆเดือนมันก็จะมีความต้องการของตลาดมีความต้องการของตัวสินค้าที่มันค่อนข้างที่จะต่างกันอย่าไปหวังว่าเฮ้ยทำไมเดือนนี้กูขายไม่ดีแล้วกูเลิกขายแล้วกูไปขายอย่างอื่นเลยไม่เอานะครับถ้าตัวคุณยังขายสินค้ามาไม่ถึง2ปีอย่าเพิ่งเลิกขายสินค้าบน Amazon เด็ดขาดเพราะนั่นคือช่วงเริ่มต้นจริงๆลองฟังคำพูดผมดีๆนะเพราะนั่นคือช่วงเริ่มต้นจริงๆปีแรกที่คุณเก็บวงจรสินค้ามาแล้วลองดูซิว่าปีที่2เนี่ยมันจะเหมือนวงจรสำหรับปีแรกหรือเปล่ามันอาจจะดีขึ้นก็ได้ครับเพราะในปีแรกของคุณยังเป็นสินค้าใหม่ที่ยังไม่ได้ถูกเปิดการมองเห็นยังไม่ได้รับการไว้วางใจจากลูกค้ารวมถึงยังไม่มีรีวิวอะไรต่างๆนานาเลยซึ่งถ้าปีที่2คุณมีมันอาจจะดีขึ้นมากกว่าวงจรสินค้าปีแรกพูดง่ายๆก็คือปีแรกลองของปีที่2วัดจริงให้อิงข้อมูลจากปีที่2ตรงนี้เท่านั้นพอจะนึกภาพกันออกไหมฮะ ฉะนั้นนะครับในช่วง 2 เดือนพฤษภากับมิถุนาให้คุณพยายามหาสินค้าใกล้เคียงตามหลักวิเคราะห์ได้อย่างคนเรียนกับผมก็จะรู้หลักวิเคราะห์ว่าสินค้ามันจะต้องอะไรที่มันขายดีในเดือนไหนสินค้าตัวนี้ขายดีเดือนไหนเดือนไหนมันรู้ถึงขั้นนี้ได้เลยก็หาสินค้าประเภทใกล้เคียงของตัวเองที่ตัวเองทำแบรนด์ออกมาให้มาถูกขายใน2เดือนนี้เติมสต็อกมันซะแล้วทีนี้เดือนอื่นๆถ้ามันยังขายได้อยู่คุณก็เติมสต็อกไปเรื่อยๆครับแต่ผมบอกเลยการทำวิธีแบบนี้ คือวิธีที่แก้ปัญหาที่ดีที่สุดแล้วไม่ใช่เลิกขายสินค้าตัวเดิมแล้วเปลี่ยนสินค้าไปเรื่อยๆไม่เอาครับการขายสินค้าบน Amazon โคตรใช้ความอดทนสุดๆเลยปีแรกคือลองของปีที่2ก็คือวัดจริงให้ใช้อ้างอิงข้อมูลปีที่2เท่านั้นถ้าสมมุติว่าคุณรู้แล้วโอเคสินค้าปีแรกก็ไปไม่ค่อยได้เลยเว้ยวิเคราะห์มาก็ดีแล้วแต่พอขายจริงเจอคู่แข่งแข็งเกินอย่างเงี้ยพอปีที่2มาคุณเลิกขายละถ้าคุณเปลี่ยนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆคุณก็จะไม่เจอสินค้าเรือธงสักทีแต่ถ้าสมมุติว่าปีที่2ก็แล้วข้อมูลเหมือนปีแรกเดะเลยแบบนั้นน่ะให้คุณยอมแพ้ได้เข้าใจไหมฮะให้ยอมแพ้ได้ไม่ต้องกังวลเปลี่ยนสินค้าขายใหม่ซะเพราะลูกค้ามันมีจำนวนเพิ่มขึ้นในทุกๆเดือนอยู่แล้วถ้ารอการอัปเดตปีนี้ผมคิดว่าน่าจะแตะที่320ล้านคนต่อเดือนบน Amazon นะฮะแล้วลองคิดดูดิว่า320ล้านคนน่ะมันจะไม่มีใครซื้อของคุณขนาดนั้นเลยเหรอวะถ้าคุณทำทุกอย่างดีแล้วอย่าตีโพยตีพายครับว่า2เดือนนั้นทำไมสินค้าขายได้ไม่ดีบางคนคิดไม่ออกจริงๆว่าจะขายสินค้าอะไรที่มันใกล้เคียงก็สินค้ามันอยู่ในแบรนด์เดียวกันน่ะจะไปขายสินค้าตัวอื่นมันก็ทำให้ขายไม่ดีก็เพราะมันยังเป็นสินค้าชนิดและประเภทเดียวกันอยู่มีวิธีสุดท้ายและท่าไม้ตายสุดท้ายครับนั่นก็คือเปลี่ยนรูปที่ขายซะครับเปลี่ยนรูปที่ขายซะให้มันดึงดูดมากขึ้นให้มันดูอร่อยมากขึ้นในหมวดอาหารให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นลองเทียบรูปภาพกันระหว่างรูปคู่แข่งกับรูปเรารูปแรกเวลา search keyword เข้ามาบนหน้าเว็บ Amazon มันมีความดึงดูดน่าสนใจมากกว่าของคู่แข่งหรือเปล่าถ้าคู่แข่งเขายังขายได้แล้วเราขายไม่ได้อันเนี้ยนี่คือปัญหาของตัวเราละเราจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างแต่อยากจะบอกเลยว่าถ้าสมมติรู้แล้วว่ามันขายไม่ได้ใน2เดือนนี้ก็ปรับปรุงซะครับถ้าคุณไม่ปรับปรุงเงินคุณก็จะไม่เข้ายอดขายคุณก็จะไม่เข้ามาคุณยิง ad แทบตายยังไงถ้าคุณไม่ปรับปรุงอะไรสักอย่างเพื่อทำให้มันดีขึ้นมันก็ไม่ได้รับผลอะไรที่มันดีขึ้นเพราะตัวคุณยังทำแบบเดิมก็จะได้รับผลลัพธ์แบบเดิมมันไม่ค่อย make sense เรื่องนี้ผมพูดค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วเวลายอดขายตก 1. หาสินค้าเพื่อทดแทนในวงจรสินค้าในเดือนเดือนนั้นที่มันหายไป 2. ปรับปรุงรูปภาพนะครับ 3. ลดราคาครับเป็น2เดือนที่ต้องกลืนเลือดอยู่แล้วรู้ว่ายอดขายมันน้อยอยู่แล้วไม่ได้กำไรเท่าไหร่เลยอาจจะลดราคาลงแค่ในเดือนที่ขายไม่ดีอย่าลืมว่า Amazon สามารถเปลี่ยนแปลงราคาสินค้าได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับคุณค่อยกลับมาเปลี่ยนในรอบรูทีนปกติในรอบวงจรสินค้าปกติของตัวคุณเองก็ได้ไม่เสียหายมันแก้ไขราคาได้ตลอดและการแก้ไขในทุกครั้งมันอัปเดตเรียลไทม์ทันทีไม่ได้เหมือนตัวรูปภาพบางครั้ง ถ่ายรูปมาใหม่จะอัปโหลดรูปไปไม่ให้แก้ กว่าจะขึ้นก็ต้องเปิดเคสกับ Amazon เป็นหลายวันกว่าจะแก้รูปภาพได้ เห็นไหมฮะ มันมีวิธีแก้ตั้งหลายวิธีครับ แต่สิ่งที่ไม่อยากให้ทำเลยหนึ่งก็คือการอยู่เฉย และการยอมรับสภาพ กับ 2 ก็คือเปลี่ยนชนิดสินค้าที่ขายกับ 3 นั่นก็คือพยายามหาสินค้าที่มันแบบแตกต่างจากสิ่งที่ตัวเองทำในแบรนด์ของตัวเองเกินไป บางคนขายก๋วยเตี๋ยวต้มยำเป็นก๋วยเตี๋ยวชุดคิดพร้อมปรุงรสอย่างเงี้ยรู้ว่า 2 เดือนนี้ขายไม่ดีหนีไปขายเข็มขัด handmade หนีไปขายรองเท้าหนีไปขายที่คาดผม มันก็ไม่ make sense ปะเพราะว่าถ้าลูกค้ามองเข้ามาในแบรนด์คุณ รู้แล้วว่าแบรนด์ตัวเองขายหมวดอาหาร แล้วลูกค้าเจอรองเท้าในร้านด้วย ถ้าลูกค้าอยากติดตามแบรนด์เราจริง ๆ มันก็ดูเป็นอะไรที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผล แล้วก็การสื่อสารทางแบรนด์มันก็ทำหน้าที่ของมันไม่ได้ครับ คุณอาจจะเถียงว่าโอเคเพื่อความอยู่รอด แต่ถ้าอยากขายบน Amazon ไปนานๆ ในปีหลังๆ ให้ลูกค้าจดจำว่าเราขายอะไร เราเก่งเรื่องอะไร ควรที่จะทำแบบนั้นอยู่ซ้ำๆ อย่าเปลี่ยนแนวทางตัวเอง ซ้ำๆ นี่หมายถึงว่าลงสินค้าประเภทเดียวกันให้มันหลากหลาย SKU มากขึ้น ให้ลูกค้าได้ตัดสินใจ แต่ถ้าตัวคุณตั้งธงแล้วว่า อยากจะเป็นร้านโชห่วยที่ขายอะไรก็ได้บน Amazon อย่างนั้นผมไม่เถียง แต่ตัวคุณก็จะต้องเหนื่อยกับสินค้าที่จะต้องเรียนรู้ใหม่ตลอดขายรองเท้าขายเสื้อผ้าขายอาหาร แต่ละหมวดหมู่การเรียนรู้การพัฒนาสินค้าการ R&D มันก็จะไม่เหมือนกันอีก ฉะนั้นนะครับผมเป็นกำลังใจให้เลยสำหรับคนที่ยอดขายกำลังจะตกในช่วงนี้หรือตกไปแล้วนะครับ ตัวผมเองก็ตกนะครับ สินค้าของตัวผม ผมโชว์ไปแล้วว่าผมขายอะไร มันก็อยู่ในหมวด Grocery and Food เช่นเดียวกัน เราทนอยู่ประมาณสัก 2 เดือนนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าในอีก 10 กว่าวันเนี่ยครับยอดขายมันก็จะเริ่มกลับมาเป็นแบบปกติสุขแล้ว ถ้าอยากรู้ต่อเนื่องว่าโอเค แล้วมันจะต้องหาสินค้ายังไงล่ะ แล้วมีวิธีการที่จะขายสินค้าบน Amazon ยังไงล่ะ หรือแม้กระทั่งคนที่ขายสินค้าบน Amazon มานาน ตันในไอเดียที่จะนำเสนอใหม่ ตันในแนวทางที่ตัวเองจะพัฒนาธุรกิจไปข้างหน้าได้ยังไง ลองติดต่อมาที่ Line แอดตรงนี้นะครับ มาจ้างตัวผมเป็นที่ปรึกษาได้ หมวด Grocery and Food หมวด Health and Personal Care และหมวด Pet Supply 3 หมวดนี้จะต้องจ้าง 1 ปีเท่านั้น แต่ถ้าเป็นหมวดของแต่งบ้านทั่วไป หมวด Handmade หมวดอะไรก็ตามแต่ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ 3 หมวดนั้นที่พูดตั้งแต่แรก อันนั้นจ้างเพียง 6 เดือนได้ ติดต่อจ้างงานได้ที่ตรงนี้ครับ แล้วผมจะสัญญาว่าไม่หายจากหน้าจอคุณไปเด็ดขาด ถ้าคุณติดตามคลิป short ใน YouTube ของผม และคลิปสั้น ในแอปนี้ที่ขึ้นไว้ตรงนี้ใน TikTok ของผมนะครับเราจะเจอกันแทบทุกวันอันนั้นเป็นการรับความรู้แบบตอบคำถามแบบง่ายๆไม่เกินนาทีนาทีครึ่งถ้าใครชอบแนวนั้นก็ไปดูแนวนั้นแต่ถ้าใครชอบให้ผมอธิบายในแต่ละหัวข้อที่เราจะได้คุยกันเพราะมันเข้าใจมากกว่ากด Subscribe ไลค์และแชร์ให้ผมด้วยแต่ถ้าท่านนะครับอยากจะจ้างผมแต่ยังไม่มั่นใจดูคุณต้อมได้ 2-3 เดือนอยู่เลยขี้เกียจย้อนดูคลิปเยอะแต่อยากจ้างแล้วอยากเข้าไปอ่านรีวิวหรือประสบการณ์คนที่ให้มาจ้างคุณต้อมเป็นที่ปรึกษาก่อนเข้าไปติดตามได้ที่กลุ่ม Facebook Aczit New ตรงนี้ครับตอบคำถาม2ข้อให้เรียบร้อยกรุณาใช้โปรไฟล์หน้าจริงเท่านั้นเข้าไปอ่านประสบการณ์ของลูกค้าของผมที่เป็นคนจริงๆไม่ได้ซ่อนโพสต์หรืออะไรแต่อย่างใดอ่านแล้วตกผลึกแล้วลองดูว่าเรามีความพยายามได้เท่าเขาไหมเพราะลูกค้าของผมทุกคนที่ประสบความสำเร็จในการขายสินค้าบน Amazon แม้ว่าจะทำธุรกิจอื่นอยู่ด้วยหรือบางคนทำธุรกิจเฉพาะบน Amazon เพียงอย่างเดียวดูว่าเราจะมีความอดทนได้เท่าเขาไหมใจเราจะสู้ได้เท่าเขาไหมเพราะคนพวกนี้ล้วนอดทนสุดๆครับกว่าจะประกอบอาชีพขายสินค้าบน Amazon ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำลองถามใจดูตัวเองดูครับว่าสู้คนพวกนี้ได้ไหมถ้าสู้ได้คุณนั่นแหละคือคนต่อไปที่จะขายสินค้าบน Amazon เป็นอาชีพหลักได้ในอนาคตโอเคนะฮะชอบคลิปนี้ก็แชร์ไปให้คนที่กำลังสนใจการขายสินค้าบน Amazon ได้ดูด้วย Amazon แม่งโคตรยากครับแต่มันจะยากกว่าถ้าคุณไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับตัวบทกฎหมายที่จะส่งออกสินค้าไปว่าจะต้องโดนอะไรยังไงบ้างแล้วข้อกฎหมาย policy ในนั้นรวมถึงวิธีทำการตลาดบน Amazon ถ้าคุณไม่มีความรู้ทุกอย่างแม่งยากหมดครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับ Aczit TV แต่ถ้าคลิปสั้นก็ไปติดตามในช่องทางที่ผมแจ้งเบื้องต้นไว้ได้เลยเราจะเจอกันในแทบทุกวันครับวันนี้สวัสดีครับ